เสื้อสีพื้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าชีฟองสีพื้นงานปักฉลุนะคะ ตัวงานปัก detail ตัวนี้จะเป็นการปักแบบ tone on tone นะคะ คือปักลงบนผ้าแล้วก็ฉลุ die-cut ตามรอยกลีบดอกนะคะ มันก็จะมีความโปร่ง เห็นเนื้อด้านในนะคะ แล้วก็ตัดต่อ trim กราฟิก รอบต่อระบาย ตัวระบายก็จะมีตัดต่อ trim อีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นตัดต่อแทรกแล้วก็ใส่เชิง trim เข้าไป อ้อมจนถึงด้านหลังเลย ด้านหลังเขาก็จะต่อ trim กราฟิกมานะคะ แล้วก็เจาะหยดน้ำติดกระดุม 1 เม็ด ชีฟองตัวนี้จะเป็นชีฟอง texture เนื้อทรายนะคะ คือ มีน้ำหนักทิ้งตัว แล้วก็ด้านในเขาจะเป็นซับแบบเย็บกลับกับใต้ตัวนี้เลย ใต้ตัวตัดต่อ trim นะคะ เย็บกลับเป็นผ้าพื้นลงมา เนื้อผ้าก็จะมีน้ำหนักทิ้งตัวสวย เนี่ย texture ผ้าสวยมาก คือเป็นชีฟองพื้นที่ดูหรูดูแพงนะคะ อยู่กับ detail แล้วก็ trim ตัวนี้เขาจะทำให้ดูหรูขึ้น ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้เขาจะมีรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในนะคะ เหมือนกระทุ้งขึ้นเบาๆให้แขนเป็นทรงพองออก แล้วก็ใส่ขอบแขน มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว สีแดง แล้วก็สีเขียว เขียวจะเป็นเขียวหัวเป็ดนี่แล้วก็แดงก็จะเป็นหรูๆนะคะ แดงก็จะโทนประมาณนี้ มีไซส์ S ถึง 2XL นะคะ รุ่นนี้ เสื้อสีพื้น à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าชีฟองสีพื้นงานปักฉลุนะคะ ตัวงานปัก detail ตัวนี้จะเป็นการปักแบบ tone on tone นะคะ คือปักลงบนผ้าแล้วก็ฉลุ die-cut ตามรอยกลีบดอกนะคะ มันก็จะมีความโปร่ง เห็นเนื้อด้านในนะคะ แล้วก็ตัดต่อ trim กราฟิก รอบต่อระบาย ตัวระบายก็จะมีตัดต่อ trim อีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นตัดต่อแทรกแล้วก็ใส่เชิง trim เข้าไป อ้อมจนถึงด้านหลังเลย ด้านหลังเขาก็จะต่อ trim กราฟิกมานะคะ แล้วก็เจาะหยดน้ำติดกระดุม 1 เม็ด ชีฟองตัวนี้จะเป็นชีฟอง texture เนื้อทรายนะคะ คือ มีน้ำหนักทิ้งตัวแล้วก็ด้านในเขาจะเป็นซับแบบ เย็บกลับกับใต้ตัวนี้เลยใต้ตัวตัดต่อ trim นะคะ เย็บกลับเป็นผ้าพื้นลงมา เนื้อผ้าก็จะมีน้ำหนักทิ้งตัวสวย texture ผ้าสวยมาก คือเป็นชีฟองพื้นที่ดูหรูดูแพงนะคะ อยู่กับ detail แล้วก็ trim ตัวนี้เขาจะทำให้ดูหรูขึ้น ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้เขาจะมีรังถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายด้านในนะคะ เหมือนกระทุ้งขึ้นเบาๆให้แขนเป็นทรงพองออก แล้วก็ใส่ขอบแขน มาทั้งหมด 3 สีนะคะ มีสีขาว สีแดงแล้วก็สีเขียว เขียวจะเป็นเขียวหัวเป็ดนี่แล้วก็แดงก็จะเป็นหรูๆนะคะ แดงก็จะโทนประมาณนี้ มีไซส์ S ถึง 2XL นะคะ รุ่นนี้